ตรงหมู่บ้านพร้อมกันเลยนะครับ หลังจากนั้นก็จะได้เรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระรัก คงน่าจะได้แค่นี้แล้วครับ เชิญทีมงานทุกท่านนะครับนักกีฬาอสม 1 2 3 4
กราบเรียนท่านประธานในพิธี นายสุพลจุลใส นายกองค์การบริหารส่วน จังหวัดชุมพร ข้าพเจ้า นายไพโรจน์ บัวทิม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระรัก ในนามของคณะกรรมการการจัดการแข่งขันกีฬา ต่อต้านยาเสพติด ตลอดจนคณะนักกีฬากองเชียร์ และผู้ควบคุมทีม ซึ่งพร้อมกันอยู่ณที่นี้ ขอขอบพระคุณท่าน นายกองค์การส่วนจังหวัดชุมพรที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬา 4 ประเภทกีฬาพื้นบ้านต่างๆ การจัดการแข่งขันกีฬาต่อต้านยาเสพติดประจำและผู้นำท้องถิ่นในตำบล 4 เพื่อเชื่อมความสามัคคีระหว่างผู้นำในพื้นที่และตำบลใกล้เคียง และบุคคลทั่วไปอีกมากมายที่ให้ความสำคัญในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ทางคณะทำงาน ได้เวลาอันสมควรแล้ว กับผม ขอเรียนเชิญท่าน
ทิพโนสิงห์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปังหวานท่านมานพนุ้ยสอน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพะโต๊ะ รักษาการ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากทรง ท่านยงยุทธทวิศรีกำนันตำบลพระรัก ท่านนิคมวันดี กำนันตำบลปากทรง ท่านประภาสน้อมเกล้ากำนันตำบล พะโต๊ะ ท่านสำริดอดเล่งสมาชิกสภาจังหวัดชุมพรเขตอำเภอพะโต๊ะ ท่านชนะเกิดเนตร ท่านวัฒนาศรีอรุณสมาชิกสภาจังหวัด เขตอำเภอหลังสวน ท่าน สุนทรตั้นสกุลผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาพะโต๊ะ กลุ่มพี่น้องอสมผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น คณะนักกีฬาและแขกผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติ มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติดประจำตำบลพระรักษ์ในวันนี้มีนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่ตำรวจ ส่วนราชการต่างๆนะครับ หรือสมาชิกสภาองค์การบริหารต่างๆนะครับให้ความสำคัญในด้านของเรื่องการออกกำลังกาย
เชิญท่านประธานครับได้ตีฆ้องเพื่อเป็นเปิดพิธีเป็นทางการครับเรียนเชิญครับ ขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรครับในโอกาสนี้ มือดังๆครับ ขอบคุณท่านประธานในพิธีครับท่านนายกสุพลจุลใสครับท่านนายก จากท่านประธานในพิธีครับ พร้อมด้วยเงินรางวัลเล็กน้อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องๆหนูๆครับ นี่คือเยาวชนรุ่นใหม่นะครับ ท่านประธานในพิธีท่านนายกสุพลจุลใสครับ เดินทางมาเป็นประธานแล้วก็ชมการแสดงของน้องๆหนูๆแล้วก็มอบ